แต่ ในโมเมนต์น่ะ นานๆกินทีนึงอ่ะได้นะคะ แกงกะทิแต่กินบ่อยๆแอนกินไม่ได้ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ เรามากินข้าวกันนะคะ เพราะมันข้าวค่ะข้าวปุ้นค่ะมื้อเจ้าค่ะ เมื่อสะมื้อเช้านี่ แอนแกงกะทิผักรวมออกบุฟเฟ่นะคะ แล้วแอนไปจิกกะทิเข้ามาได้ค่ะมื้อเจ้าคิดอยากจะกินกับขนมจีนแล้วก็แตงดองนะแม่ค่ะ คิดอยากเป็นเมนูที่คิดอยากแล้วก็ไปจิกหมูทอดมาได้สองชิ้นนะคะเนาะโอ้ยสามชิ้นค่ะ นี่ค่ะ จะกินนะคะ เมนูเมนูวันนี้ของเราค่ะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะโอ้โหเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปจิกมาได้ค่ะมื้อเจ้า ไปจิกมาได้ค่ะ ผักก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เมนูคิดอยากนะคะนี่ มาเบิ่งค่ะว่าสิได้บ่ค่ะ <laughs> จะผ่านไหม ปกตินี่ ถ้าเป็นแกงเขียวหวานนี่ก็จะกินอยู่นะคะ แต่แกงกะทินี่บ่ทันเคยกินนะคะ ครั้งแรกคือกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมมาเบิ่งค่ะ ใส่หมดไหมมื้อเจ้า ถ้าใส่หมดจะกินหมดไหม อ้าวใส่ไปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เอาแต่เอาแต่ไก่นะคะ พอก่อนแค่นี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวสิซิมเบิ่งค่ะว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดแล้วก็มี มีแตงอันนี้ด้วยนะคะอืมแตงหั่นค่ะ ไม่มีอ่า ไม่มีเอ่อถั่วงอกนะคะมาเบิ่งค่ะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเดี๋ยวผ่านบ่ แต่ ในโมเมนต์น่ะ นานๆกินทีนึงอ่ะได้นะคะ แกงกะทิแต่กินบ่อยๆแอนกินไม่ได้ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ ถ้าอยากจะใส่พริกด้วยใส่ได้อีกนะคะ แล้วก็แตงดองค่ะ แตงดองแตงดองนี่สิแทนน่ะนั่นได้เด้อค่ะ แทนน่ะ แทนอะไรเอ่ย ผักกาดดองน่ะไหมค่ะ มันก็แล้วแต่คนชอบนะคะเนาะ นี่ค่ะ เป็นลูกๆแบบนี้เลยนะคะ จะไม่หั่นนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ หยิบเลย มันแน่นมากเลยค่ะ อืมค่ะ ถ้าคนไหนอยากจะใส่พริกป่นด้วยนะใส่ได้นะคะแต่ว่าแอนบ่ใส่ค่ะ เรามาลองกันสิว่าจะได้ไหม หิวเข่าค่ะเพื่อนๆ ไปจิกเข้ามาได้นะคะ ไม่งั้นขายหมดเกลี้ยงค่ะ นั่งแบบสบายๆเลยเด้อค่ะเด้อ นั่งบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ ทั้งแตงดองทั้งแตงไม่ดองนะคะเนี่ย ฟิลเดียวกันเลยค่ะกับกินอ่าแกงกะทิอ่าขนมจีนที่ภาคใต้ อืมลองดูด้วยค่ะเด้อแซ่บด้วยค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ นั่งบ่สุภาพมื้อเจ้าและดิดขายบุฟเฟ่ได้แป๊บเดียวค่ะ ออกไปธุระนะคะ ไปแลกกัน ไปเปลี่ยนเงินเหรียญนะไหมค่ะบ่มีเงินทอนชีวิตต้องวิ่งแตงดองหรือผักดองเนี่ย เป็นอะไรที่เข้ากันกับพวกขนมจอกขนมจีนเนาะมื้อเจ้า มือด้วย แซ่บหลาย หิวหิวเนี่ย กินได้เยอะนะคะ ไก่ติดมาด้วย อืมแซ่บหลาย ไปลองเบิ่งเลยค่ะมื้อเจ้า แกงกะทิ แตงดอง แซ่บ กระดูกหมู จะเอาเก็บไว้กิน ตอนเย็น อร่อยมากค่ะเพื่อนๆแซ่บแห้งค่ะมื้อเจ้าลองไปทำดูนะคะอืม อืม นี่ค่ะ อืมขอโทษขออภัยค่ะ แตงดองค่ะ แซ่บคือกันล่ะกับกินนั่นผักดองบ้านเราค่ะมื้อเจ้าเฮาก็สิไปหาผักดองกับบ่มีเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าแอนกินมุมม่ามกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก้าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามแอนนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ